ปลูกต้นไม้กับ
ต้นไม้กับแม่
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็
ไม่อยู่หรอ
จะมาปลูกต้นไม้จากที่เรา
ต้นไม้
อันนี้เราโรยเมล็ดมันไว้นะ เนี่ย
อันนี้คือต้นอะไรแม่
ไอ้โหระพา
โหระพา
อันนี้เราโรยเมล็ดมันไว้นี่มันขึ้นมาเป็นเห็นไหมรวมกันเป็นกระจุกเลย
เมล็ดมันนี่คือเอามาจากไหน
นี่ไง นี่ต้นมัน
โอเค
นี่
อันนี้คือต้นที่มันแก่แล้วใช่ไหม
เนี่ ย พอมันแก่นะแม่ก็จะเด็ดเอาตรงเนี้ยแล้วมาโยนลงตรงเนี้ยเลย
พอแก่แล้วมันจะขึ้นแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ มันจะออกเม็ดนะ เมล็ดมันเนี่ยเห็นไหมตรงนี้ด้วยที่โรยไว้
แล้วตอนแรกอะตอนแรกแม่เอามาปลูกยังไง
ตอนแรกเราซื้อมาจากตลาดที่เขาเด็ดมาขายเป็นก้านนะ
อืม
พอเรากินใบเสร็จเราก็เอาก้านมันมาเสียบ เนี่ย เดี๋ยวดูนะพวกเนี้ยเห็นไหมก้านมันทั้งนั้นนะทั้งกะเพราทั้งโหระพาแม่เอามาเสียบ
เออนี่คือมันงอกขึ้นมาใช่ไหม
เนี่ย งอกขึ้นมาเนี่ยมันแก่แล้วนะ พอแก่เราก็เอามันมาโรยโรยทั้งกะเพราโหระพาเรามาโรยมันก็ขึ้นเต็มไปหมด
อื ม
เนี่ยขยายพันธุ์ เยอะแยะไปหมด กินไม่หวาดไม่ไหวซื้อมาครั้งเดียวเองนะ
เดี๋ยว
แต่ตอนที่ปลูกที่เสียบนี่เราต้องเอาไว้ในร่มนะให้มันติดแล้วก็เอามาโดนแดด
อืม
ไม่งั้นมันจะตาย รดน้ำมันแล้วก็เอาไว้ในร่ม พอสักไม่ถึงอาทิตย์หรอกมันก็ติดดีละ มี
ก็ขึ้นสวยๆแบบนี้เลย
ใช่แล้วก็อันนี้ยังแก่แล้วนะ อันนี้ลูกมันเนี่ยงามเห็นไหมเขียว เดี๋ยวเราจะมาขยายลงกระถางนะปลูกให้ดูนะ เวลานั้นมันแยกต้นมันออกแล้วมันจะพุ่มใหญ่ไงแต่ถ้าเราเอาเบียดกันไว้เงี้ยมันก็จะเล็ก
มันก็จะโตอยู่เท่านี้แหละ
ใช่มันก็จะไม่งามเราต้องขยายลงกระถาง
เราต้องขยาย
ทีนี้เราก็จะมาแบ่งลงกระถางนะมันจะได้แบบ ไม่เบียดกันไม่มันจะได้ต้นใหญ่งาม แล้วก็ แซะเอา
เราเลือกจากต้นไหนอะแม่
เลือกต้นที่มันเบียดเบียดกันเราให้จะให้มันห่างๆกันมันจะได้งาม
อืม
เนี่ยมันเบียดกันหลายต้นไง แซะ นั่นนะเราก็เอาอย่างเงี้ย เดี๋ยวไปลงกระถางเลย
อืม
ค่อยๆ แซะมัน แล้วให้มันห่างๆเดี๋ยวมันก็จะต้นใหญ่ไงถ้ามันยังถี่ๆกันอย่างเงี้ยมันก็จะไม่งาม ได้เลย เดี๋ยวเราไปลงกระถางกันเลยนะจากที่ดินที่เราผสมไว้เมื่อกี้นะ แล้วเราก็ดินที่เราผสมไว้เนี่ยนะ เราก็ ลงปลูกเลย อันนี้เอา
ตรงก้น
มะพร้าวลอง ปลูกมันหน่อย มะพร้าวนี่ใส่เยอะไม่ดีนะ ถ้ายิ่งมะพร้าวเป็น
ทำไม
ที่ไม่ละเอียดอย่างเงี้ยที่มันเป็น
กากมะพร้าว
กากมะพร้าวอ่ะต้องแช่น้ำก่อนถ้าไม่แช่น้ำนะต้นไม้เหลืองหมด
อืม
ต้องแช่น้ำสัก อาทิตย์หนึ่งได้ยิ่งดี ไม่งั้นเหลืองต้นไม้ไม่งามเลย นี่เราลองก้นไว้นิดเดียว นี้เราก็เอา ดินที่เราหมักไว้เสร็จแล้วเราก็เอาต้นเนี่ย เราก็กะประมาณนี้เนาะใส่ลงไปเลย ให้แบบว่า เนี่ยคือใบเลี้ยงมันใบเล็กๆตรงเนี้ยให้ดินอยู่ประมาณเนี้ย
อย่าให้ใบเล็กๆมันจมใช่ไหม
เนี่ย
ดินถ้าเรากดแน่นไปดีไหมแม่
ไม่ ดินนี่เราผสมแล้วถึงเราจะกดไปมันก็ไม่แน่นเพราะดินนี้มันดีแล้วดินร่วนไม่ดีแล้ว
อ๋อเคยได้ยินเคยได้ยินว่าแบบว่าถ้ากดดินแน่นมันจะ
ดินแน่นแต่ว่า
ไม่ดีกับต้นไม้
เวลาเราปลูกมันไปอ่ะเราก็คอยพรวนดินใส่ปุ๋ยมันจะได้งาม
อืม
ตอนเนี้ยเราก็เสร็จแล้วเราก็รดน้ำมัน แค่นี้ก็ง่ายๆก็ปลูกใครก็ปลูกได้
อืม
เด็กอ่ะ ยิ่งมาได้ปลูกไงก็ยิ่งรู้ปลูกได้ทุกอย่างต้นไม้ดอกไม้ วันนี้เราปลูกของกินเดี๋ยวอีกวันเดี๋ยวเราก็ปลูกดอกไม้ สวยๆ
แล้วไอ้พวกเนี้ยมันใช้เวลากี่วันถึงมันจะโตได้เท่านี้
อันนี้ตั้งแต่โรยเมล็ดรู้สึกว่าน่าจะเป็นเดือนนะ
อ๋อเป็นเดือนเลย
น่าจะเป็นเดือนเหมือนกัน
แต่เดือนหนึ่งแป๊บเดียวนะพอขึ้นแล้วก็ขึ้น
แต่พอมันได้ขึ้นแล้วมันโตเร็วนะเดี๋ยว่ลงกระถางแบบเนี้ยเดี๋ยวแป๊บเดียว
ใช
สักอาทิตย์หนึ่งนี่กินได้แล้วเด็ดยอดเด็ดยอดพอมันเริ่มโตแล้วเราเด็ดยอดมันเด็ดยอดเด็ดยอดมันจะแตกพุ่มเลย
อืม
ต้นไม้ทุกอย่างต้องเด็ดยอด วันนี้ปลูกโหระพาของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาไว้ เที่ยวหน้าเราจะปลูกอะไรก็ค่อยมาดูกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อย่าลืมรดน้ำมันด้วยนะพอเราปลูกเสร็จแล้วรดน้ำให้ชุ่มเลย